ข่าวสารประกันสังคมนะครับ เคาะแล้วนะครับทางบอร์ดประกันสังคมนะครับ ได้มีมติเป็นเอกฉันท์ในการเห็นด้วยว่าสูตรคำนวณบำนาญชราภาพนะครับในสูตรเดิมเนี่ยต้องมีการปรับใหม่ก็เลยเดี๋ยวจะมีการเคาะตัวสูตรใหม่สำหรับผู้ประกันตนทั้งมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า แล้วก็จะมีการจัดทำประชาพิจารณ์นะครับให้แล้วเสร็จภายใน เก้าสิบ วันนะครับว่า ผู้ประกันตนทุกท่านเห็นควรเป็นอย่างไรนะครับกับ สูตรคำนวณ สูตรใหม่นะครับซึ่งยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลรายละเอียดนะไอ้คำว่าสูตรใหม่เนี่ยมันคือสูตรอะไรรายละเอียดอย่างไรแต่หลักๆผมมองว่าเป็นสูตรที่จะแก้ในเรื่องของบำนาญ ประกันสังคมที่ได้น้อยอ่ะนะครับบางคนเป็นส่งมาตราสามสิบเก้าที่มันได้น้อยๆหลักพันต้นๆนะครับหรือไม่ถึง สองพัน เนี่ยนะครับก็จะมีการปรับใหม่ซึ่งสูตรนี้นะเมื่อปรับใหม่แล้วคาดว่านะครับผู้ประกันตน แม้จะส่งมาตราสามสิบเก้ามาก็จะทำให้ ได้รับบำนาญนะครับที่มากขึ้นนะครับโดยสูตรใหม่เนี่ยผมแย้มหน่อยละกันนะครับสูตรใหม่ที่เขาคาดว่าจะมีการปรับคือการปรับนะครับ ฐานเงินสมทบเฉลี่ยตลอดทั้งมาตรา นะครับตลอดทั้งมาตรา ผมยังไม่แน่ใจในรายละเอียดว่ามันรวมมาตราสามสิบสามด้วยหรือเปล่าคือมาตราสามสิบสามเดิมทีเนี่ยถ้าใครส่งมาตราสามสิบสามมาเพียวๆไม่ได้ส่งมาตราสามสิบเก้าเลยแล้วก็ไปยื่นเกษียณด้วยมาตราสามสิบสามเนี่ยฐานเงินสมทบหกสิบเดือนสุดท้าย นะครับยังไงมันก็ทำให้คุณได้รับบำนาญที่ นะครับ work อยู่แล้ว นะแต่สูตรใหม่เนี่ยนะครับถ้ามันปรับทั้งมาตราสามสิบสามและสามสิบเก้าใช้สูตรเดียวกันใช้หลักการเดียวกันที่ว่า จะใช้ฐานเฉลี่ยตลอดทั้งมาตรา มา มันก็อาจจะมีการทำให้ คน คนที่ฐานเงินสมทบในช่วงแรกๆช่วงเริ่มเริ่มเริ่มทำงานน่ะซึ่งได้เงินเดือนหลัก เก้าพัน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับแล้วมันส่งฐานเงินสมทบ ด้วยฐาน น้อยๆอย่างนั้นน่ะนะครับพอมันมาเฉลี่ยแล้วมันอาจจะทำให้ บำนาญที่ได้รับมันอาจจะได้น้อยลงกว่าที่ควรจะเป็นเล็กๆน้อยๆมันคงไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าเวลาเฉลี่ยเนี่ยภาพรวมเขาจะอาศัยภาพรวมไง ก็เดี๋ยวคงต้องมาพิจารณามาดูกันอะว่าไอ้สูตรใหม่นั้นน่ะมันมีรายละเอียดอย่างไรบ้างครอบคลุม แบบไหนอย่างไรนะแต่เท่าที่ มีการดูข่าวเนี่ยก็คือจะมีการปรับสูตรใหม่ทั้งมาตราสามสิบสามและสามสิบเก้านะครับเดี๋ยวคงได้ติดตามรับชมกันนั่นแหละผมก็ จะติดตามทุกความเคลื่อนไหวนะครับของข่าวนี้แล้วกันเพราะว่าข่าวนี้สำหรับคนที่ได้ บำนาญน้อยก็จะเฮหน่อย สำหรับคนที่ได้มาตราสามสิบสามก็จะมีข้อกังขาว่าเอ้ยมันกระทบเราหรือเปล่ามันกระทบเราด้วยไหมเพราะถ้าเกิดเฉลี่ยทั้งมาตราเนี่ยผู้ประกันตนแรกๆเงินเดือนน้อยเนี่ยหลังๆเงินเดือนเยอะๆนะครับพอเฉลี่ยปุ๊บเนี่ย ทั้งมาตรามันจะไม่ได้ฐานเดิมแล้วไม่ได้มันอาจจะไม่ใช่ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วมันอาจจะแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าๆอะไรแบบเนี้ย มันบำนาญมันจะได้ลดน้อยถอยลงเล็กๆน้อยๆมันคงคงไม่ได้ เล็กน้อยมากนะครับขึ้นอยู่กับฐานเฉลี่ย ทั้งมาตรา เดี๋ยวคงมาดูกันนะเดี๋ยวคงมาดูกันทุกท่านเห็นเป็นประการใดเห็นอย่างไรลองแชร์กันเข้ามาหน่อยสินะครับว่าเห็นด้วยเห็นต่างแบบไหนอย่างไรนะครับ จะได้เป็นการ แชร์มุมมองความคิดความเห็นกัน ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับอีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่งนะครับดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับแล้วก็สามนะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับอย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับหากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทางอย่างเช่นธนาคารไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับอย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับและเปลี่ยนรหัส ทุกๆสามเดือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับแบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ mobile banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับห้าสิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่นะครับขอให้ลองทดสอบนะครับธุรกรรมออนไลน์ต่างๆให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับแล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับมาในรูปแบบต่างๆหากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตราสี่สิบนะครับมาตราสามสิบสาม มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ป๊าบ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ